ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมครับ พบพ้อกับผมอีกเช่นเคยครับกับคนฮักงัวหัวใจเกษตรครับผม ครับสำหรับคลิปนี้ครับ ได้พามาชมบรรยากาศครับหลังจากที่ ได้เอางัวไปปล่อยแปลงครับ ขึ้นมา ว่า ช่วง 3-4 โมงเช้า4 โมงเช้าครับ อากาศครึ้มนะครับก็ยังฝนสิตกนะครับ ตามพยากรณ์มื้อนี้ก็วันที่19ครับ ว่าฝนสิตกถึงวันที่21ครับ ก็เลยไปปล่อยงัวขึ้นมาครับนี่ แลนห่าวนะครับ ถือว่าก็เป็นความเชื่อนะครับเป็นความเชื่อที่ว่า ถ้างัวห่าวครับงัวห่าวงัว ส้นกองดินนะครับถือว่า ฝนสิตกครับเป็นความเชื่อนะครับของพ่อเฒ่าโบราณเฮาครับ ขึ้นมาอยู่แบบนี้แหละครับ ช่วง ปล่อยขึ้นมาครับ เอาฝนลมก็แห้งครับใบไม้โอ้ผมหัวจะเห็นครับปีนี้ครับ ปีพ.ศ. 2567ครับผมก็เห็นมือนี้แหละครับเห็นมือนี้วันนี้แหละครับว่าโอ้ตั้งแต่ ปีใหม่มากเพิ่งเห็นครับลมแห้งนี่ครับ คือยังฝนสิตกครับนี่ แต่พยากรณ์พายุ ร้อนน่ะบ่มีลมนะครับแต่มื้อนี้นะครับลมแห้งงัวก็ห่าว แต่ผมคาดว่าคิดว่าสิตกอยู่หรอกครับตกอยู่นะครับ ก็สิได้ใส่ปุ๋ยหญ้าแล้วครับ ไปซื้อปุ๋ยมาแล้วครับก็สิได้ใส่ปุ๋ยหญ้าไว้ครับ ผมก็อยากให้ตกครับภาวนาอยากให้ฝนตกครับ ก็สิได้ใส่ปุ๋ยเพราะว่าถ้าใส่ปุ๋ยหญ้าในช่วงนี้ครับ หญ้าเขาก็สิไปเจริญเติบโตนะครับวันที่10 11เดือนเมษายนครับ ก็สิมีหญ้าให้งัวให้กินในอิ่มครับ ครับผมก็เลยมาเก็บเล็กเก็บน้อยครับฝากพี่น้องชาวงัวเฮาคือเก่านะครับ ตามภาษาคนฮักงัวหัวใจเกษตรครับ ครับก็ระวังเด้อพี่น้องครับฟ้าไหม้ฝนไหม้ครับฟ้าไหม้ฝนไหม้ให้ระวังงัวครับ ผมก็เอาเขามาไว้แบบนี้เลยครับบ่ให้ได้ไปอยู่กลางทุ่งนะครับ เฝ้าแปลงว่าขึ้นมาเรียบแปลงว่าขึ้นมาเลยครับนี่ครับ ฟ้าไหม้ฝนไหม้นะครับพี่น้องชาวงัวเฮากะ พากันคอยระวังเด้อครับเด้อคอยระวังนะครับ ส่งอาการบ่ดีมีครึ้มฟ้าครึ้มฝนนะครับ ให้เอางัวเขาคอกเลยครับเอางัวเขาคอกเลยนะครับ อย่าให้ปัญหามันเกิดนะครับอย่าให้ปัญหามันเกิด เราต้องคอยแก้ซะก่อนนะครับ กินพออยู่ได้ก่อนครับฟ้าไหม้ฝนไหม้ครับ อันนี้ก็เกิดขึ้นได้ครับอันนี้ก็เกิดขึ้นได้ถ้าเฮา ป้องกันแล้วบอกถือว่าปลอดภัยนะครับถือว่าปลอดภัยดี อยู่กับฟ้ากับฝนนะครับ ได้ข่าวว่าฝนจะตกคือยังฝนจะตกผมก็เลยแปลว่าขึ้นมาเลยครับบ่ปล่อยไปโดนครับ ผมก็ย่านคือกันนะครับย่านคือกันกลัวคือกันครับย่าน ฟ้านะครับ ย่านคือฟ้าแหละครับตัวสำคัญนะครับ ขึ้นมาพักไว้ก่อนนะครับ กินน่ะ ตอนไหนก็ได้นะครับ ขอให้งัวปลอดภัยครับ เฮาขึ้นมาพักไว้ก่อน ครับ ท้ายคลิปนี้ครับ ผมก็ขอขอบคุณนะครับ ท่านผู้รับชมทุกคนทุกท่านนะครับ ขอให้มีแต่ความสุขความเจริญนะครับ ความเจ็บอย่าให้ได้ ความไข้ก็อย่าได้มีครับ บุญกุศลนำตุ้มนำสู่ทุกบาทย่างเด้อพี่น้องครับ ท้ายคลิปนี้ครับ ขอให้สุขภาพแข็งแรงกันทุกคนนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมนำนะครับเด้อ แจ้งเตือนคลิปต่อไปครับ กล่าวคำว่าสวัสดีครับ